ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ชรัณไปพาทายาทของเรากลับมา
เฮ้ยแนว
เขาคือความหวังเดียวของอัศวเทวาธิน
แนวฝรั่งแฟนตาซีเหรอ
เจ้าชายองค์ชาย
ไม่เป็น
เฮ้ยอะ
ราชไทยว้าว
คือน่าจะเมืองใหม่เลยใช่ปะไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้ถูกปะ
อืม คนเราคนเราวาดรูปต้อง <laughs> แหกอกอย่างนี้
กันนิดนึงปะ อุ้ยซีใส่แว่นคือแบบเลิศนะ
เธอชอบคนใส่แว่นหรือเปล่า
เอออาจจะใช่
โอ้ย
วาย
อ๋อโลกปัจจุบัน
ถึงเวลาแล้ว
โลกปัจจุบันอยู่แล้วไม่ได้มีโลก
ไม่ก็ตะกี้ยังนุ่งเหมือน <laughs> โบราณโบราณ
ไปตามคณินกลับมาเดี๋ยวนี้
แคสคือเลิศมากนะนักแสดง
ของอร่อยมาแล้วนิน
โอ้โหหิวเลย
ข้าวซอยอีกแล้วเหรอพ่อ
อุ้ยกินเถอะ
ข้าวซอยเป็นอาหารของคนเอมารีนะ
นินบอกแล้วไง
นักแสดงคือจึ้ง
เอ็มมารี
ว่าข้าวซอยเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนไทยด้วยพ่อก็พูดอย่างนี้ตลอดอะ
มาก
อะไรอะไรก็เอมารี
เอมารีเป็นบ้านเกิดของลุงนะนิน
so boring
So boring
อะไรอะ
งั้นนินไปซ้อมก่อนนะพ่อ
ยังไม่กินเลย
ว่าอะไรไม่มา
พรุ่งนี้กี่โมงนิน
เก้าโมง
ได้
เออมึงช่วงนี้ยังมีคนตามมึงอยู่อีกปะวะ
ก็มีบ้างนะมึง กูไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใครวะ
เจ้ามหาชีวิตรับสั่งให้ผมมาที่นี่เพื่อพาท่านชายกลับไป
แต่เขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ท่านชายต้องกลับเข้าไปแข่งขัน ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาธิน
และผมจะบอกเขายังไงว่าเขาไม่ใช่ลุง
สวัสดีวัสดี
ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของ
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีเวลา
มีเสียง
อุ้ย
ฮะอย่างนี้เลยฮะ
โอ๊ย
อ่า
น่ากลัวกลัว เฮ้ยคือไงอ่ะตัวหรอ
ไม่บอกอ่ะ
อุ้ยไม่บอกด้วย
ถ้าไม่บอกงี้คือคือไม่ตุย
ใช่
น่าจะปลอดภัย
ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ฟาบาทต้องไปกับกระหม่อมเพื่อความปลอดภัยของพระองค์เอง
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกคุณซะหน่อย
สายเลือดของฟาบาทเกี่ยวข้องโดยตรง เสด็จกลับที่เอมิลี กระหม่อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดูแลปกป้องฟาบาทอย่างถึงที่สุด
เอ็มมารี
โหหาโลที่ไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
รถเกิน
ง่
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ย
ทางนี้กระหม่อม
หม่อมไหนวะ เฮ้ย
เจ้านี่แหละ
คุณรอด้วยสิ
โอ้ย
วาย
ปุ๊กปิ๊กเกิน
อึ้งอะไรขนาดนั้นนะคุณ
วาระสำคัญของเอมมาลีได้มาถึงแล้ว เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้ทั้งสามตระกูลส่งทายาทและทีมมาร่วมราชประเพณีฟันดาบเพื่อคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ ผู้ชงที่สุด
เอ๊ะคนนี้เล่นเรื่องอะไรนะ
ประวิตรเมธา
จิมมี่จิมมี่วงไงที่เธอชอบไซดิบอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อัศวเทวาธินทายาทของเราจะเข้าแข่งขันด้วย นี่คือทายาทของเราคณินอัศวเทวาธิน
โอ้โห
ทำไมทุกคนต้องหล่อเหลาสวยงาม
เออทองมาทองมากเมื่อกี้ว่า
โอ้รัชทายาทเว้ย
เหมือนหลุดออกมาจากในแบบ
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใคร
อืม
การ์ตูนดิสนีย์อะไรประมาณนั้นเลยอะไว้
ดิสนีย์ไม่มีอย่างนี้นะ
ไว้
โอ้ดิสนีย์
กระหม่อมรู้ตัวดี ได้ข่าวว่าเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเหรอ แต่สำหรับที่นี่ก็คงเป็นได้แค่เด็กฝึกจับดาบเท่านั้นแหละ
น้อย
เริ่มเลย
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่
อืม น้องเล่นเองด้วยไหม
อันเนี้ยเหรอ
ในไหนอืม
ใช่น้องฝึก ฝึกกันหมดเลย
ไม่น่าตุยนะพ่อ ไม่มันมันไม่ถ่ายให้เห็นอะ
เป็นอะไรไหมกระหม่อม
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกันหรือไม่สำคัญขนาดนั้น
น่าจะสำคัญปะเอาพี่เท่งมาเลยนะ
ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะกระหม่อมเข้าใจความรู้สึกฝ่าบาทดี
อืม
พี่เท่ง
ความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่
แท่ง
แท่ง
คนเดียว
แท่งกับเธอ
กูไม่มีวันเข้าใจหรอก ใครบอกว่าฝ่าบาทอยู่คนเดียว
วี
กระหม่อมจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท
นี
เออจ่บ
มันถ่ายที่ไหนเนี่ย
จริงสวยมาก
สวยเกิน
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้มาเข้าร่วมทีม
อ้าว
ขอประทานอภัยฝ่าบาท กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น
เนี่ยเหรอ คนที่สัญญาว่าจะปกป้อง
ไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่นหมายถึงไง
คนที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้าง
แบบจะไม่เอาดาบออกมาจากฝักเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใจร้ายว่ะ
จนกว่าจะเจอศัตรูอย่างเงี้ยเหรอ
แหมคันปาก
ปกป้องคณิน
วาย
ดูแลคณิน
ชุดเลิศเก
เออชอิบอ่ะ
น
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาธิน คือหน้าที่ของคุณ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นแค่คำโกหก
ถ้าหลังจากนี้กระหม่อมทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่แล้วเหตุการณ์อะไรทำไมถึงคิดว่าถึง
จู่ๆมามาตึงกันเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นวะ
โกหก
ไพลอตเธอไพลอตใจเย็นๆไพลอต
เดี๋ยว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  ทำไมมาเป็นนี้ได้วะ
ไม่รู้ไหมอุ้ยมันเหมือน รถแจ็คกับโรถเลยอะเมื่อกี้ ความรู้สึกอะ
อ่าเอาฟันกันแล้วอ่าฟันดาบ
เดี๋ยว
ฉันปรับอารมณ์ไม่ถูกมาก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยใครอะใครอะอ๋อ
โหสู้กันฟันดาบ
ไม่ใช่ ก็ใช่แต่ไม่ใช่
ฟันดาบไง
เออมันก็ใช่แต่แต่
เยี่ยมมาก
ไอ้ที่พูดมันฉากมันไม่ใช่แต่ตามองแล้ว
ดูเดือดอยู่นะ
เปิดตัวมาที่คนสนิทโอ้ยชุดสวยจัง
หลังตรงกระหม่อม การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทด้วยความเสน่หา ก็เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าคุณฟันดาบเก่งแค่ไหน เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารักกันจริงๆ สร้างโมเมนต์หน่อยดีกว่า ห่างขนาดนั้นเนี่ยคนก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราคลั่งรักกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้คุณพ่อบ้านถ่ายให้ดีกว่า ลุกขึ้นมา
อุ้ย
ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มองหน้าผม ถ่ายเลยครับ เอาให้ดูรักกันมากๆเลยนะ อย่างนี้ก็ดูรักกันมากแล้วมั้ง มากระหม่อม หนึ่งสองสาม
เออ
ลูกชายเธออะ
เลิศปะ
ลูกชายเธออะ
ไอตัวแสบปะ
จะมีใครเลิศเท่านี้ เย้ เป็นไงบ้าง
ชอบ costume ชอบฉาก
จริง costume คือจึ้งหมดเลย
ชอบสวยดีเหมือนหลุดมาจากอะไรสักอย่าง
สวยมาก จริงเข้าไปหา location ที่ไหนก่อนแบบโลดีมากหมายถึงว่า
อืม ก็น่าจะพวกถ่ายรูป อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่แต่มันเหมือน
เขาใหญ่เขาใหญ่
อืม
เขาใหญ่
อ๋อมันเหมือนมีอยู่จริงเลยอะเหมือนมัน
มีอยู่จริง
ไม่ใช่
งงเลยอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวงงเลย
ไม่ถือว่า
หมายถึงว่ามันมีประเทศนี้จริงๆแบบไม่
เออ
อ่าอ่า
ได้แบบว่า
เออ
อ่า
เมคมาจากแบบโรงแรมหรือร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่
เออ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 
อ่าฮะ
ไหม
มันดูแบบเลียวเออใช้คำว่าอย่างนี้
อ่าอืม ก็ใช่
เลียวใช่มันดูเลียวมันดูเหมือนแบบ นั่นแหละคือจะบอกว่าหลุดออกมาจากนิยายก็ไม่ได้เพราะไม่เคยอ่านนิยาย <laughs> ไม่แต่มันดูดูแล้วเชื่อว่าเออมันคือปราสาทของแอมมาเรียจริง
มีปราสาทนี้มี อือฮึ
เอมมารี
เอมมาเรีย
เอมมาเรีย
เอมมารี
เออ
เอมมารี
เอมมารีด้วย
มาอืม
เอมมารีโลดนักแสดงก็จึ้งนะหมาย
อืมฮึ
นี่
ถึงว่า
นี่น้องยังผมดำนะรอท่านชายที่เป็นผมทองอ่ะ
จริง
ต้องน่ารักนะ
มันจริงนะพี่
คุณแม่
เห็นมาละ
<laughs> จ้ะจ้ะจ้ะชาวบ้านชาวบ้าน
แต่หนูรักพี่ซี แต่หนูรัก
หนูรักพี่ซี
แต่หนูรักพี่ซีนะใส่แว่นหล่อมากใส่อีกชอบ
ใส่เรื่อยๆนะคะ
ใส่เรื่อยๆนะคะจึงคือฉากหนูชอบฉาก
อืม
นักแสดงก็แคสดีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกเท่าที่หนูแบบไปไปไปดูดูมาคือนักแสดงหญิงที่เป็นพวกแบบ
อือฮึ
แม่ไหมเรียกว่าแม่หรืออะไรเงี้ย
รุ่นแม่รุ่นพ่อ
เออ
อ๋อ
ก็คือแบบจึ้งๆทั้งนั้น costume จริงชอบ costume มากคือแบบตัดตัดมาเพื่ออันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ชอบชอบมาก
ใช่คิดคิดว่า
ชุดสวยงามน่ารักทุกชุดเลยทั้งชายหญิง
จริงไม่แบบดูแล้ว
นี่ขนาดไพลอตนะ
เหมือน เออมีความรู้สึกแบบ
อ่า
เหมือนดิสนีย์อ่ะ
อืม
พอบอกเงินดิสนีย์ปุ๊บฉากต่อไป <laughs> เอาผ้าลูกไม้ปิดตาแบบ
ก็คือคู่นั้นเลยถูกปะ
ใช่คู่ในในเมจิกที่เธอชอบ
เออเออเออน่าจะไม่ได้เพราะว่าเหมือนซามอย ฮัสกี้นิดนึงผสมฮัสกี้
ตกลง อ่าโอเค
ไม่แต่น้องน้องหน้าเหมือนซามอยจริงเออก็เลย
อืม
น่ารักน่ารัก
พอจำได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้เรามาเล่นบทไลฟ์ๆนะ วันนี้เราไปก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราดูตัวเต็มทำแน่นอนเลิศๆชัดๆขนาดนี้อืมอาจจะแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้วรีแอคล้อเล่น
อ่ะแล้วแต่
เชิญค่ะ
ล้อเล่น
ไม่
จะเป็นแบบ
พี่มาตีกระบังมาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องกระบัง
แบบแต่งองค์ทรงเครื่องจะเป็นรัชทายาทของแคว้นนี้อย่างเงี้ยเออเลิศปะ
เออ
งั้นเราไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย